วันนี้มามีจะมาตอบคำถามเรื่องที่นอนในเปลน้องตามคอมเมนต์นี้ค่ะเพราะมีกังวลเรื่องโรค เอส ไอ ดี เอส ไอเทมของบ้านเราก็เลยเป็นของแบรนด์ Oxy เป็นส่วนใหญ่ ที่นอนของเขาทุกชิ้นสามารถหายใจผ่านได้ เพราะเขาใช้เทคโนโลยี ทรี ดี Air Mesh และ Tencel เทคโนโลยี ที่ทำให้แม่ๆทุกคนมั่นใจได้เลยว่าปลอดภัยต่อลูกน้อยแน่ๆ
ตัวนี้เขาระบายอากาศได้ดีสุดๆ
น้องไซรินขี้ร้อนมากขนาดเปิดแอร์ตลอดทั้งวันหัวยังเปียก ตัวนี้ก็คือมั่นใจได้เลยว่านอนไปหัวไม่เปียกตัวไม่แฉะแน่นอนค่ะ
และผ้าปูเขามีให้เลือกหลากหลายเลยค่ะ น่ารักมาก
ที่สำคัญทั้งเบาะและผ้าปูสามารถหายใจผ่านได้
คือมีที่นอนแล้วก็ต้องมีหมอน
มามีก็เลยจัดตัวเจ้า OXY Baby Pillow
หมอนหัวทุยที่ออกแบบโดยผู้เชี่ยวชาญด้านสรีระศาสตร์คือนุ่มมาก
แต่มีความยืดหยุ่นกำลังดี
เขากระจายแรงกดทับได้อย่างมีประสิทธิภาพมาก
และเจ้าตัวหมอนข้างที่มามีใช้ดันหลังเวลานอนนอนตะแคงก็คือนุ่มจริงๆอ่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือผ้าห่มใยไผ่เกรดพรีเมียม
ที่พิมพ์ลายด้วยสีปลอดสารพิษและหายใจผ่านได้จริงๆ ก็คือปลอดภัยต่อลูกสุดๆ ข้างในเขาเป็นไส้นมเซอร์นาเขาบางเบาแต่เวลาห่มแล้วอบอุ่นคือแบบนุ่มละมุนมากๆ ผ้าห่มตัวนี้สำหรับห้องปรับอากาศที่มีอุณหภูมิระหว่าง ยี่สิบถึงยี่สิบหก องศา น้องก็จะไม่ร้อนแล้วก็ไม่หนาวนะคะ ถ้าอยู่ในผ้าห่มตัวนี้
ทุกตัวของแบรนด์ OXY Baby มันมี happy มากจริงๆ ใช้แล้วอยากแนะนำแม่ๆที่กำลังมองหาไอเทมที่ดีและปลอดภัยสำหรับลูก
แบรนด์นี้ตอบโจทย์และก็คุ้มค่ามากๆค่ะ